แม่แม่ค่ะซื้อ
ไอ้มือนี้ครับมาบ้านไอ้ น้องพี่เคยตาล้อมตาน้อย บ้านหนองบัววงครับ
จะหน่อยบ้านยายวาน
ซื้อบ้านบ่ไอ้พอดีเพิ่นเฮ็ดปลาขายสารปลาขายครับมื้อนี้
อืม อืม
พอดีแวะมา มาเล่นน้ำเพิ่นหลายปีแล้วยี่สิบกว่าปีบ่ได้มาซอยนี่ตั้งแต่ปีสี่ห้า
ราคาย่อมเยาผูกกันเอง
ราคาย่อมเยาพูดกันได้เริ่มต้นที่สองร้อยบาทต่อตัว
อ๋อ อันนี้เฮ็ดมาโดนหรอบ่
เฮ็ดเรื่อยๆ
เริ่มเฮ็ดจักปีแล้ว
เริ่มเฮ็ดปีนี้แหละ
อ๋อปีนี้ป่ะไปได้ตัวอย่างมาจากไสนี่
ใน YouTube
อ๋อ โอ้ยเก่งเนาะมีฝีมือเนาะ
<laughs> อืม
ใครอยากได้ก็มาครับบ้านหนองบัววงซอยข้างปั๊มน้ำมัน
อืม
ใครอยู่แถวนี้อยู่ใกล้แถว
ซอยคุ้มใหม่เสมอ
คุ้มใหม่เสมอ
ไอ้ซอยคุ้มไม่เสมอ ตลาดหนองบัววงหลังปั๊มน้ำมันปตทครับ คนเว้าก็บ่ชัด บ่บ่สบายมานี่ลิ้นพันนี่เว้ามันมันบ่ชัดตั้งแต่ สามปีมานี่เว้าความดันมานี่ที่แรกบ่ฮู้หรอก
ดาว ดาว
ความดันเฮ็ดให้คนเว้าบ่ชัด
ยายมีเวลาไปซื้อหมูนั่นให้
เอาตั้งแต่นั้นก็ได้แต่ว่าหา
ธรรมดาขายยังไงโตจักบาทก่อน
ธรรมดา
ลัก
ตัวละสองร้อยบาท
โตละสองร้อย
เออ
ใครอยากได้สนใจมาเอานะครับซื้อไปเล็กน้อย ให้ลูกให้หลานเบิ้งมานี่
โอ้ยเป็นสิริมงคลกับบ้านเด้
อ๋อ
เออ
เพิ่นว่ามีเสน่ห์ต่อบ้านมีสิริเป็นสิริมงคลต่อบ้าน
มงคล ซื้อไปแล้วถูกหวยรวยเบอร์ปลาเงินปลาทอง
ปลาเงินปลาทองครับปลาอันนี้ปลาอีสานเองแต่ว่าซื้อว่าปลาเงินปลาทอง สมัยก่อนเขาเอาเอาอันนั้นเฮ็ดเลยเอาไอ้เคยซื้อ ในร้านนะเป็นมีเนียม
ตาล
เออมีเนียมตามร้านในกรุงเทพนะ เอามีเนียมเฮ็ดประทับไปปั๊มเป็นรูปทรงปลาติดหน้ารถเนื้อร้านค้าร้านขาย
อืมแมน
แต่อันนี้สารเอาครับ
อันนี้เฮ็ดเอาเองเฮ็ดฝีมือ
ฝีมือคน จากจางน้อยครับบ้านหนองบัววงครับ จางน้อยเยบ้านครับ เปิดร้านค้าอยู่นี่ครับ ซอยยังก็เรื่องไป
ซอยไม่เสมอ
ซอยไม่เสมอ
หลังปั๊มปตทหนองบัว
หลังปั๊มป ตทปตทหนองบัววง คนเว้านี่เหตุที่บ่อยากว่าเพราะหยัง เว้าเลยดินพัน ตั้งแต่สามปีมานี่ บ่สบายความดันสูงเป็นไปเลยเนาะ
ของยายยังไม่ทันได้โต
เดี๋ยวไอ้
เฮ็ดให้นั่นโต
ส่งไปไง นี่ครับปากถ้อย ปากซอยถนนตลาดหนองบัววง ไอ้ซอยปั๊มน้ำมันปตท เว้าหลายกันเว้าบ่ชัดอยู่ปะนี่ นี่ในซอยครับ ยาวบ่ซอยนี่สุดนี่บ่ เคยมาแต่ปีสี่ห้าหลายปีแล้วครับยี่สิบกว่าปี ซอยนี่ ก็เปลี่ยนไปหลายนะ ก็ไปช่วงไอ้ ปีห้าห้าศูนย์เนาะเขามาเอาเจ้าเดินไฟเนาะปีห้าศูนย์ ตอนนั้นนี่ คนไอ้พันลงอยู่ไอ้บ้านคุยเขาว่าเศร้าเขาเลยหาเจ้าไปเดิน ซุมบ้านตาโลดอยู่เลยที่
โอ้ยมันตายแต่โดนแล้วตัว
ผมบอกบ้านเพิ่นนะตอนนี้
อันน้อย
หลังตึกสีฟ้า
อ๋อพุ่น
ๆยายบอกว่าบ่ให้ตะลีเยอะ
มื้อนี้ มื้อนี้มีลูกน้องไปจักคน
คือเดี๋ยวข้าวปอกปลูกข้าวโพดบางได้อ่ะแถวไหน
ข้าวโพดนี่เดี๋ยวเจ้าของข้าวโพด
บ่เพิ่นปลูกว่ะ
เออของข่อยหมดแล้ว
ที่สวนอยู่ไสอยากฮู้ว่าสวนน่ะ
พูดอยู่ไกลๆพุ่นอยู่อยู่มูลพุ่นล่ะ
ทางไหน ทางมูลบ่น่ะ
วังกกแสง
อ๋อ
หลังหลังวัด
ข้ามมูลไปบ่
บ่มันจะติดมูล
บ่บ่ได้ขาม
แต่ไอ้ไปทางวัดนี่บ่
บ่ไปทางมันเขาเล่นแพ้น่ะ
อ๋อ
สิไปไอ้
บ่ว่าสวนข้าวโพด
ถามเบิ่งซื้อไว้ ถามเบิ่งว่าไอ้ หลานมาว่ามาซื้อข้าวโพดตาน้อยปลูก
อีวันมาประจำล่ะ
ปลูกตาน้อยปลูกขายคุยกับตาล้อมว่าน้องไส้ปลูกขายว่าซั่นข้าวโพด อ๋ออยู่ทั้งหมดเนาะ
ด้วยกุลาด้วย
ทั้งมูล
ไอ้ลงท้ายแบบนี้ก็เขากำลังทำแพ้คือบ่ไปว่ะเนาะ
บ่มีลาข่อย
แพ้บักอย่างดีเลยบัดนี้
มีเพติ
โอ้ยแพ้เขาเหรียญแพ้อยู่ของคนพวกนี้หรอกมีแต่กำลังเห็ด
เคยไปถ่ายแต่แพ้ไอ้มูลไอ้
เออของน้องแก
น้ำแข็งอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวตา
น้องแกน่ะ
เออของครูครูคม
ลีมาก่อนจะค่อย
ลงไปแล้วลงไปแล้วลบทิมแล้วเพราะว่าถ่ายไปไปเว้าเพื่อน คนลาว เว้าเพื่อนคนลาวมันมันขึ้นมาในคลิปข่อยว่าโรงเรียนข่อยเลยลบทิมไปแล้ว แต่ว่าไปถ่ายมันบ่ได้คนมาเล่น ตอนคนเล่นมีอยู่บางสงกรานต์แต่ว่าบ่ได้แวะถ่าย
อันที่นั่นบ่ต้องบ่บ่ต้องไปเอากระดิ่งก็ได้ยายเดี๋ยวพับจังถึงให้
อืมอืมอืม
แต่ว่าลูกปัดยายก็มีอยู่เนาะแต่ว่า
มาซื้อของเครื่องดื่มป่ะ
นั่น ซื้อตั้งแต่ไอ้นี่ไอ้
โอ้
ดอกรักแค่นั้น
คือดอกรัก
อันนี้ไปซื้อมาจากไหนอันนี้
โอ้ถ้ายายได้ไปมันไม่ใช่ดอกรักแล้ว
เดี๋ยว
อืมเอาแค่ดอกรักอย่างเดียวพอ
ไอ้ไอ้นี่ไปซื้อมาจากไหน
หลอดอ่ะ
หลอดเป็นไงหลอดใหญ่
หลอดหลอด
ร้านไอ้
ก็หลอดดูดน้ำเขาเนี่ย
มันหลอดใหญ่ป่ะ
หลอดกาแฟนี่แหละ
หลอดกาแฟกะ
ซ้ำไหน
นี่นะนั่นน่ะหอยนั่นน่ะอยู่ใต้นั่น
นี่ป่ะ
ซ้ำนี่แหละ
มันคือเปป่ะ
ตัด
เขารีด เขาตัดแล้วเขาก็รีด
ตัดแล้วก็ไอ้นั่นแล้วก็ พับ
บอกมันคือใหญ่เบิ่งเบิ่งนี่คือใหญ่ป่ะ
เออ เพราะว่าเขาตัด
เขาเขา
เขาพา
ตัด
อ๋อพา
เครื่องเด้
แล้วเขาก็พับ
มันเป็นตัดเขาพาพาตัดนะเพิ่นก็เลยงง
พา พา พาใส่มัน
เออผ้าเคิงแล้วก็พับ
พาแล้วก็พับ
อ๋อ
พอดีติสั่ง
กับอันนี้อันนี้พอดีก็นำนำแข็งสิบบาทดอกพักสองหลอดแต่ว่าอันแข็งสิบบาทของยาย
เดี๋ยวมันกันนะให้เพิ่นถือมันนะเอามานี่
ยาย
นี่
เยี่ยมมามึง ให้เจ้าของ
โตนี่ไหม
ของเขาได้ถือมัน
โตหลอดไหม
หืม
โต๊ะ
นี่ครับฝีมือจากตาน้อยนะครับ
ยืมหัวแต่
ตาน้อยสร้างสร้างไอ้ทักไอ้ปลาขายครับ ปลาเงินปลาทองแต่ว่า สมัยนี้ใส่พลาสติกแทนครับเห็ดแทน สมัยก่อนไอ้บ้านนอกใบตาลเห็ดเนาะ มันคือเป็นสีสี
หลากสี
อ๋อ
แล้วแล้วแต่เขาสีสั่ง
นี่ครับ
สั่งเอาสีเดียวก็ได้
เคยขายอะไรจักตัวแล้ว
โอ้หลายแล้ว
หลายหรือเปล่า
นนตะสุดอหย่างเขาก็มาหัดอยู่นี่
อันนี้ก็จะไปส่งเขาเดี๋ยวนี้
ตัวละตอนละสองร้อยเลย
คู่นี้คู่นี้สามร้อยห้าสิบ
โดยตัวนะ
หมูใหญ่
คู่นี้
อ๋อที่เบิ้ง ตัวนี้สามร้อยสิบครับ
คู่คู่สองอันนี้สามร้อยห้าสิบอ่ะ
อ๋อ อ๋อ คู่หนึ่งสามร้อยสิบ
เออ
เอาจับเบิ้ง นี่ครับสร้างทักปลา ทักปลาขายครับขายไปหลายตัวแล้ว ใครสนใจ ไปเห็นใน YouTube ดีอยากได้มาเลยครับ บ้านน้องน้องบัววงหลังปั๊มปตท ซอยอย่างก่อนเรื่องไหม
ซอยไม่เสมอ
ซอยไม่เสมอครับ เพราะเห็ดไม่มั้งซอยนี่ ไอ้สมัยก่อน
ใหม่เสมอ
สมัยก่อนไอ้มากไอ้ สิบกว่าปีสิบปีที่แล้วเนาะเคยมาปีห้าศูนย์กับปีสี่ห้าครั้งแรก เจ็ดนาทีเดี๋ยวโอเค
เอาวันนี้วัน เดือนนี้เมษาเนาะเมษายนวันที่เท่าไหร่
ง้อได้แดงบ่เสมอบ่มีบ่
บ่ บ่ไหวแล้วยางน้ำมันบ่ไหว
ธรรมดาไปเลี้ยงใส่งัวปกติ
นี่เราทั้งโคกนี่เรา
อ๋อมันนี่โคกอยู่นะ
เออเดี๋ยวนี้มันเหมือนโคกแล้ว
มีทางเดียว
เดี๋ยวนี้คันคันนาฝนก็คือปลูกไว้เกี่ยวหญ้า
ซุป อ๋อพูดถึงพูดถึงถ้าสมมติมีที่อย่างน้อยนะปลูกปลูกยาเอาไอ้
กระดิ่งพลาสติก
โซลาร์เซลล์
ทำเป็นตีเฮ็ด
ดูดน้ำมามาให้มันน้ำนะ
ไปน้ำก็ได้เลี้ยงน้ำก็กระดิ่งพลาสติกเลย
โอเควะนี่ เมื่อยมากนี่เมื่อยกับว่าง
มันบอกว่ามันบ่ทันหอยหรอกมันให้เอาใส่ถุงยางไว้ มันสิเก่าก่อน
คนบ้านไหนไอ้สั่งไว้นี่
บ้านน้องดู
บ้านน้องดู
อ๋อน้องดูใกล้ๆนะ
บ้านน้อง
สองเลยปล่อยไปแล้วครับสองตัวนี่เรียบร้อยแล้ว รอตัวไม้วะนี่
ทีเดียวหมูหน่อย
อ๋อมีชุดน้อยอีก
ตัวน้อยๆตัวนี้
ตัวน้อยก็มีครับนี่ครับตัวน้อย สองตัวนี่ อันนี้เห็นยังเฮ้ยยัง โน่
ไอ้ไอ้นี่ใยแมงมุม
เห็ดคือกัน
อันนี้ทุกอีสานยายมึงมุม
ขายบ่ อ๋อ
ทุกอีสานกับเฮ็ดคือกัน
อ๋อ
บอกมาเอาของไปกินเลย อันนี้ไม่ยากเลย
ตัวน้อยตัวน้อยขายเนี่ยตัวน้อย
ตัวน้อย
ขายเป็นชุดป่ะ ขายเป็นตัวเป็นชุด
ขาย ขายเป็นโตกับขาย
ถ้า
กับโตละ
บ่ได้ตีราคาบ่
<laughs> บ่ได้ติดราคา
ท่านได้ขายครั้งแรกบ่
อันนี้หัวก็เริ่มขายครั้งแรก
อ๋อตัวน้อยตัวน้อยนะ
หน่อยหัวก็เห็ดนะ
อ๋อ ตัวน้อยท่านได้หูราคาอยู่ตอนนี้มาอยากได้ก็มาคุยมาถามมาครับ น้องโมวงเอาก็หลอกเด้อท่านเอาเอานาที ตู้เย็นน้อยครับ เรานอนใส่บัน
บ้าน บ้านอยู่ข้างในพุ่น
ข้างในบ่ อ๋อหลังใน มีต้นไม้อย่างนี้ไหมนี่ต้นไผ่อย่างนี้นะ
กอไฟมีตัวหลวงพ่อเพิ่นแล้วยัง
ไอ้ไผ่นังเนี่ย
โอ้เอา
อันนั้นไว้ยายตุย
ที่ ที่ติดกันให้ยังไง
ที่ติดกัน
อ๋อที่ของเพิ่นนี่
เออ
เก็บกำแพง
อ๋อ
แม่บ่จอย โอ้ย กินเบียร์บ่
สิบเก้านาที สี่สิบนาทีโอเคครับสิได้ปิดคลิปนี้แล้วครับไปเบิ้งอย่าลืมติดตามช่องซิงเกอร์ ซาวด์นะครับ ซิงเกอร์ ซาวด์ช่องนี้ติดตามได้ครับ ซอยกดติดตามให้คนละแต้มนะ เพราะใกล้สามร้อยกว่าตอนนี้ ท่านได้ผ่านไอ้โฆษณาอยู่ ธรรมดาผ่านโฆษณาเขาสิมีรายได้
อยู่พี่อยู่พี่
จบคลิปแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านวันนี้
น้ำแข็ง
ค่าทางขยะ